สภาพต้นไม้ดีมากครับ ก็ต้องชมคน จัดส่งนะครับ ทางสวน ได้ของแล้วครับ สั่งต้นไม้ จากร้านค้าออนไลน์ในแอป Shopee ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า สภาพต้นไม้ด้านในจะ เป็นอย่างไร สภาพต้นไม้ดีมากครับ ก็ต้องชมคน จัดส่งนะครับ ทางสวน เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อก็ได้ครับ ถ้า ใครสนใจ ก็มีต้นไม้ หลากหลายชนิดครับ ที่ผมสั่งมาก็มี ต้นทุเรียน แล้วก็มีกาแฟ ลองเอามาปลูกดูครับ กาแฟเผื่อ จะรอด เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาออกจากกล่องกันครับ จะได้รู้ว่ามันสภาพ ยืนต้นมันจะเป็นยังไงครับ ครับ ก็เอาออกจากกล่องแล้วครับ ก็ที่ผมสั่งมาก็มีต้นทุเรียนอยู่ หกต้นครับ เป็นทุเรียน พันหมอนทอง ส่วนด้านหน้ามีเป็นต้นกาแฟครับ กาแฟอีกห้าต้น ก็ สภาพของต้นไม้ก็ ถือว่าสมบูรณ์นี้ครับ ไม่ ชำรุดอะไรมากมาย ก็มีแค่ใบอาจจะ หักนิดหน่อย น่าจะทับกันมาก็ตามสภาพครับ ก็เอามาพักฟื้น ก่อนเราจะลงดินก็ผมจะพักฟื้นก็ประมาณ สัปดาห์หนึ่งครับ ประมาณเจ็ดวัน ก็ดีอย่างหนึ่งครับ สั่ง ต้นไม้ออนไลน์ก็คือเรา มันได้ราคาถูกครับ อย่างต้นทุเรียนนี่ผมสั่ง จากร้านค้านี้ ร้านค้านี้เขาขายแค่ต้นละหกสิบบาทเองครับ ก็ความสูงของต้น ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนได้ครับ มันมี ร้านบางร้านอาจจะถูกกว่านี้ครับ ในในร้านค้าออนไลน์ไม่ว่า Shopee หรือ Lazada บางร้านอาจจะห้าสิบบาทหรือสี่สิบบาทก็ แล้วแต่เราครับ เราชอบร้านไหนก็เลือกซื้อร้านนั้นครับ เพราะว่า มันถูกกว่าร้าน ร้านขาย พันไม้ด้านนอกครับ แต่ ข้อเสียก็คือมันต้องใช้ระยะเวลาในการจัดส่งนานครับ ก็ ชุดนี้ที่ผมสั่งไป ก็หลายวันครับกว่าจะมาส่งประมาณสี่วัน สี่วันครับสี่วัน ก็ สภาพ ก็ ก็จะจะเฉาๆหน่อยเพราะมันไม่ได้โดนน้ำสี่วันแต่ แต่ร้านค้าที่เขาจัดส่งก็เขาน่าจะ รดน้ำมาแล้วก็หุ้มด้วยถุงพลาสติกนี้มันความชื้นมันก็ไม่ออกเท่าไหร่ครับ ก็โอเคครับ ใครสนใจก็เข้าไปดู ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ร้านค้าของร้านนี้ที่ผมสั่งมาไว้ให้ครับ ครับวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่รับชมครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ